ครับ ผมภูกิจ นาถอภินันท์ครับผู้บรรยายกีฬาแบดมินตันจาก True Vision นะครับ วันนี้เราจะได้ชมศึก All England ครับในปี สองพันยี่สิบ วันนี้เดินทางมาถึงในรอบ Quarter Final ครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับมีนักกีฬาไทยผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ถึง สาม คู่จาก สอง ประเภทนะครับ หญิงเดี่ยวครับน้องเมรัชนกอินทนนท์แล้วก็น้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ครับและจากคู่ผสมครับบาสและปอป้อนะครับวันนี้ True Sport ถ่ายทอดสดให้ชม สิบ คู่เช่นเคยครับแบ่งเป็น สอง session ครับ session แรกจะเริ่มในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ session ที่ สอง จะเริ่มในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเรามาดูกันครับว่านักกีฬาไทยวันนี้เราจะมาเจอคู่ต่อสู้ที่หนักแค่ไหนนะครับเริ่มที่น้องเมรัชนกอินทนนท์เลยครับอยู่ในคู่ที่สองของ session แรกครับจะพบกับเฉินยู่เฟยจากจีนถ้าเราดูสถิติในการพบกันแล้วเนี่ยน้องเมรัชนกอาจจะดูเป็นรองแต่ถ้าดูฟอร์มในการเล่นในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วต้องบอกว่าน้องเมย์สู้กับเฉินยู่เฟยได้สนุกแน่แล้วก็มีโอกาสทำได้ดีด้วยเพราะเฉินยู่เฟยก็มีฟอร์มแกว่งให้เห็นแล้วนะครับในรอบแรกที่พบกับสาวน้อยจากเกาหลีใต้ฮันเซยองนะครับส่วนน้องเมรัชนกครับในเรื่องเทคนิคเนี่ยไม่ได้เป็นรองเฉินยู่เฟยอยู่แล้วถ้าเรามาห่วงเรื่องพละกำลังหรือเรื่อง ในการยืนระยะในการเล่นนานๆกับเฉินยู่เฟยแล้วก็เรื่องกำลังใจผมว่าช่วงนี้คือช่วงที่น้องเมย์มีกำลังใจที่ดีครับผมว่าน้องเมย์น่าจะผ่านเฉินยู่เฟยเข้าสู่รอบ semi-final ได้นี้เรามาดูอีกหนึ่งคนครับน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ครับต้องพบกับศึกหนักครับเจอกับไต้จืออิงนะครับจากไชนีสไทเปน้องหมิวจะเล่นเป็นคู่ที่ห้าครับของ session ที่สองแล้วก็สถิติน้องเมย์อาจจะเป็นรองไต้จืออิงในการพบกันเพราะไม่เคยชนะไต้จืออิงได้เลยแต่ต้องไม่ลืมครับน้องหมิวพรปวีเป็นจอมสร้างเซอร์ไพรส์ในช่วงนี้เพราะฟอร์มเธอกำลังดีวันดีคืนขึ้นมาเลยเอาใจช่วยน้องหมิวอีกหนึ่งคนครับให้ผ่านไต้จืออิงเข้าไปสู่รอบ semi-final ในวันพรุ่งนี้ได้เพื่อนักกีฬาไทยได้มีผลงานดีๆกับรายการใหญ่ๆในศึกออลอิงแลนด์ครั้งนี้ครับอีกหนึ่งคู่น่าเสียดายครับบาสและปอป้อที่ไม่ได้อยู่ในทีวีคอร์ดแต่ว่าก็น่าดีใจอย่างหนึ่งคือคู่ต่อสู้ที่จะพบในรอบนี้ก็คือฮาฟิซไฟซาลกับเอมเรลวิจาจ้าจากอินโดนีเซียที่บาสและปอป้อเจอทีไรก็ชนะทุกครั้งสี่ครั้งที่ผ่านมาคู่อินโดนีเซียไม่เคยชนะคู่ของเราได้เลยเพราะฉะนั้นมองแล้วว่า ถ้าวันนี้บาสและปอป้อไม่ประมาทนะครับแล้วก็เล่นตามฟอร์มนะครับที่ซ้อมมาแบบนี้ผมว่าน่าจะผ่านคู่อินโดนีเซียไปได้ไม่ยากเย็นครับเข้าสู่รอบ semi-final เพื่อทำผลงานให้ดีต่อไปจนถึงรอบชิงเลยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เรามาดูครับคู่อื่นที่น่าสนใจผมขอหยิบยกชายเดี่ยวครับจากใน session แรกวิกเตอร์เซเซนจะพบกับฉียูฉีฉียูฉีหายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วมาพบกับวิกเตอร์เซเซนที่กำลังอยากทำผลงานให้ดีขึ้นมาเพราะว่ารุ่นน้องอย่างแอนเดอร์สแอนทอนเซนเนี่ยกำลังผมทำผลงานไล่ที่ติดตัวเขามาเลยวันนี้เจอกันคู่นี้สนุกแน่ๆนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันยังเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครับมีโอกาสออกได้ทั้งสองหน้าแต่ยังไงก็แล้วแต่โมเมนตัมเอ็นไปทางหาวิกเตอร์อัสเซเซนสักนิดหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคู่ครับที่อยากจะพูดถึงอยู่ใน session ที่สองก็คือหญิงเดี่ยวครับคาโรไลนามารินครับสาวสายวักจากสเปนจะพบกับอากาเนะยามากุชิครับตุ๊กตาญี่ปุ่นจากญี่ปุ่น วันนี้สองคนนี้สถิติต้องบอกว่าสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกัน แต่ว่าด้วยสไตล์ที่ต่างกันครับ ความละเอียดของอากาเนะยามากุชิ ความร้อนแรงของคาโรนามาริน วันนี้เจอกันสนุกแน่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่าออกได้ทั้งสองหน้า แต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ฝั่งไหนจะเชียร์ฝั่งไหน แล้วแต่เลยนะครับผลออกมาน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ มีอีกหนึ่งคู่ครับ มาคัสกีเดียนเฟอร์นาดีนะครับกับเควินสัญญาสุกาโมโจมือหนึ่งของโลกครับจะพบกับแอรอนเฉียจากมาเลเซีย คู่นี้สถิติอินโดนีเซียคมมิดเลย แต่ว่าวันนี้ความมันมีให้ชมแน่ๆครับ อีกหนึ่งคู่ที่อยากจะพูดถึงครับก็คือคู่เจ้าภาพ มาคัสเอลิสครับกับลอเรนสมิธในประเภทคู่ผสม และมาคัสเอลิสจับคู่กับคริสแรงกิจในชายคู่เข้าถึง สอง ประเภทครับเจ้าภาพผลงานดีเหลือเกิน วันนี้ต้องมาลุ้นแล้วก็มาเอาใจเชียร์เจ้าภาพเหมือนกันนะครับ ว่าจะทำผลงานได้ดีผ่านเข้าสู่รอบ semi-final จนถึง final ได้หรือเปล่านะครับยังไงแฟนๆแบดมินตันนะครับจาก True Sport ก็อย่าลืมส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยครับใน quarter final วันนี้นะครับเชียร์ไทยให้ได้แชมป์นะครับเชียร์ไทยพร้อมกันไปกับ True Vision ครับสวัสดีครับ